อัปเดต Crosshair แบบใหม่ ซึ่งเราสามารถ set up เป็นโปรไฟล์ได้ทั้ง 10 โปรไฟล์เลย และ BoonBooGaming ก็มีโปรไฟล์ทั้ง 10 แบบมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ และคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปตั้งค่าเซตเป็นโปรไฟล์ของตัวเองเพื่อเอาไปอวดเพื่อนๆ หรือว่าอวดสาวๆ ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย BoonBooGaming stream ที่ Facebook ทุกวันเลยนะครับ เติม VR Point ราคาถูก ไว ปลอดภัย 100%กับ RichMan Shop มีผู้ติดตามเพจเกือบแสน และผู้ติดตาม Line แอดมากกว่า 150,000 คน ใช้เพียง Riot ID และ Hashtag ในการเติม เพียงแอด Line @RichManShop อย่าลืมแอดนำหน้านะครับ แล้วทางร้านก็เติมได้หลายเกมมาก ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LOL Wild Rift PUBG Mobile หรือว่า ROV ถ้าอยากมี skin มีดหรือ skin ปืน หรือ Finisher เท่ๆ เอาไว้แบกสาวๆ นี่ไม่เติมไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้มีการอัปเดต Crosshair แบบใหม่ ซึ่งเราสามารถ set up เป็นโปรไฟล์ได้แล้ว ว่าเราจะเอาโปรไฟล์ไหน set up ค้างแบบไหนไว้ ไม่ต้องมาปรับทีละอันทีละอันแบบที่เราเคยปรับกันนะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลย และตอนนี้ผมรวบรวมทั้ง 10 Crosshair ที่มันแปลกประหลาดและโคตรเฟี้ยวเผื่อคุณผู้ชมจะเอาไปอวดเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โปรไฟล์มีได้ทั้งหมด 10 โปรไฟล์ ซึ่งผมเตรียมไว้ให้เพื่อนๆดูกันแล้วว่า 10 โปรไฟล์ที่ผมเตรียมเอาไว้มันมีรูปแบบไหนบ้าง ซึ่งแม่งโคตรเท่บอกเลย ถ้าจะเอาไปอวดเพื่อนๆนะ อันแรกครับผม อันนี้ผมจะใช้เป็นอันหลักนะ เพราะว่ามันรู้สึกสบายตาที่สุดแล้ว มันจะคล้ายๆกับเทนแล้วก็จะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ แล้วทุกอันก็จะเป็นผมจะใช้สีฟ้าเกือบทุกอันเลย การตั้งค่าหลักๆของ Crosshair จะมีแค่ 2 ส่วนนะครับ ใหญ่ๆ นั่นก็คือ Inner Line ครับผม Inner Line 4 หลักตรงนี้ และก็ Outer Line ครับผม 4 หลักตรงนี้ ที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็น off หมดเลย เช่น movement error หรือว่า firing error นะครับ ก็จะ off ถ้าหัวข้อไหน off อันล่างๆ การปรับเปลี่ยนจะไม่มีผลนะครับผม ถ้าไล่มาจากข้างบนเลยก็อันนี้สี และก็อันนี้ off ก็ไม่มีผล off ก็ไม่มีผล อันนี้ off อันนี้ off ก็ไม่มีผล ทีนี้ลงมาก็เข้าสู่หัวข้อหลักกันเลย inner line สำหรับของ BoonBooGaming ถ้าจะจำแนะนำจำเป็นเลขจะทำให้การจำหรือว่าแคปไปก็จะง่ายกว่านะ 1522 นะครับผม 1522 แล้วก็ off off ที่เราไม่ได้ใช้ ลงมาข้างล่างนะ show outer line outer line ของเซตนี้ไม่ได้ใช้นะครับผมถ้าสมมติเอาเพิ่มปุ๊บก็จะเป็นขอบอื่นๆที่แปลกประหลาดเข้ามาเห็นไหมทีนี้ไปอันที่ 2 กันเลยครับ อันที่ 2 จะเป็นรูปบวก ก็คือหุบมันเข้ามาแล้วก็สั้นลงนิดหน่อย outer line จะ off นะครับผม outer line จะ off center dot ก็ off และ 2 อันแรกก็ off ตามสเต็ป inner line เหมือนเดิมครับผม on แต่ว่าจะเป็น 1420 และ moving error firing error ก็จะ off เช่นเดียวกัน ลงมาที่ outer line ก็ off เหมือนกันนะครับผมไม่มีการปรับปรุงอะไรของสำหรับรูปบวก และแน่นอนครับผม อัน show outer line จะ off movement error กับ firing error ก็จะ off เช่นเดียวกัน ไปต่อกันที่ 3 ครับผม อันที่ 3 ก็คือสี่เหลี่ยมอย่างเท่ฮะบอกเลยสี่เหลี่ยมครับผมจะแปลกประหลาดนิดหน่อยก็คือ outer line จะ on outer line จะ on แต่ว่าอันแรก 0 อันนี้ 1 อันนี้ 1 นะ อันนี้ 1 มันไม่มีผลอยู่แล้ว on แล้วก็ 0 center dot off อัน 2 อันนี้ก็ off เลื่อนลงมาที่ inner line จะ off ทั้งหมดเลย ถ้าเรา off จะไม่มีผลอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ movement error off แล้วก็ firing error off ทีนี้ outer line จะ on แล้วก็จะเป็น 1283 นะครับ 1283 จำตัวเลขไว้ดีๆ 1283 อีก 2 อันก็ off ไป ทีนี้ไปที่อันที่ 4 ดาวกระจายนะครับ แม่งอย่างเท่อันนี้ ปะเรามาเริ่มกันที่ ใครที่ไม่ทันก็สามารถ pause และก็เปิดเกมขึ้นมาทำตามกันได้นะ ถ้าเราชอบแบบไหนหรือว่าจะ setting ตามผมเลยก็สามารถทำได้นะ outer line off สำหรับดาวกระจายนะ ถ้า off ไป 2 นี้ก็ไม่มีผลแน่นอน เลื่อนมา 0 center dot off แล้วก็ off off สำหรับ 2 อันนี้ เลื่อนลงมาด้านล่างครับผม inner line จะเป็น 1422 1422 และ movement กับ firing ก็ off เช่นเดียวกัน แต่ว่า outer line on นะครับผม แล้วก็จะเป็น 1181 1181 แล้วก็ off 2 อันล่าง เหมือนกับอันอื่นเลยครับ ก็จะมี on แค่ 2 อย่าง inner line กับ outer line ก็จะมีแค่ 4 หลักนี้ 1422 กับ 1181 ดาวกระจายเสร็จแล้วไปต่อกันที่สามเหลี่ยมเลย สามเหลี่ยมแบบนี้ เผื่อคุณผู้ชมชอบจะเอาไปเซตตาม แล้วแต่ความถนัดเลย outer line off center dot off off หมดเลยครับผม แถบบน off หมดเลย จะมา on แค่ 2 ส่วนนั่นคือ inner line กับ outer line inner line 1223 ครับ movement error แล้วก็ firing error ก็ off ไป ส่วน outer line จะเป็น 1245 ตามนี้เลยครับ ถ้าไปขยับปุ๊บ มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนที่มันไม่ตรงกับในรูป ก็เป็น 1245 แล้วก็ off 2 อย่างไป ไปกันต่อเลยครับ ดอกจัน อันนี้โคตรเท่บอกเลย อันนี้โคตรเท่ฮะ ดอกจันก็จะเป็น off off หมดเลยเหมือนกัน เช่นเดียวกันที่ผมบอกไปก่อนหน้า inner line กับ outer line ก็ on ส่วนการตั้งค่าคือ 1222 สำหรับดอกจันอันนี้ 122 movement กับ firing error ก็ off ปกติ ส่วน outer line ก็ on แล้วก็ 1 1 10 1 ครับ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้เลย แล้วก็ส่วน movement กับ firing ก็เช่นเดียวกัน off ไป ดอกจันเสร็จแล้วไปดอกไม้เหมือนใบ clover เลยอันนี้ off เหมือนเดิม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  ลงมา inner line inner line on 1353 ครับ 1353 แล้วก็ off ไปอีก 2 อันตามปกติ ลงมาด้านล่าง outer line ครับ 1631 แล้วก็ off เหมือนเดิมนะครับผม by cover ผ่านไปแล้วไปที่ red dot กันเลย red dot อันนี้จะเปลี่ยนสีก็ได้นะ ถ้าสมมติคุณผู้ชมใช้ dot ถ้าสมมติเป็น center dot เราจะโฟกัสแค่ อันนี้ครับหัวข้อนี้หัวข้อนี้ center dot กด on 1 กับ 4 แค่นี้ครับ ที่เหลือเราจะ off ทั้งหมดเลยเพื่อให้มันเหลือแค่จุดตรงกลาง วงกลม วงกลมมาวงกลม วงกลม outer line off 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 หมดเลย ลงมาที่ inner line ครับผม 1142 1142 และ off movement error แล้วก็ firing error ปกติ แต่ว่า outer line off นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าการ off ของ outer line เกิดขึ้น ตรงนี้ก็จะไม่มีผลอะไรเลย อันสุดท้ายครับผม มันจะคล้ายๆกับอันแรกของ BoonBooGaming เลย แต่แค่จะขยับสายให้สั้นหน่อย ก็คือมันจะเป็นเล็กจิ๋วอะมันจะช่วยโฟกัสดีขึ้นในบางจังหวะ มันจะคล้ายๆกันเลยก็คือ outline กด off ไป off ให้หมดเหลือแค่ inner line กับ outer line inner line ก็จะ on แล้วก็ 1322 off 2 อัน movement กับ firing ลงมาด้านล่างครับผม outer line ก็ off เช่นเดียวกัน หมดไปแล้วครับผมสำหรับ 10 Crosshair setting ที่ผมเตรียมเอาไว้เล่นเผื่อเปลี่ยนอารมณ์อยากเปลี่ยนรายวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็สามารถทำตามกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆมีเลขที่มันเฟี้ยวๆฟ้าวๆอยากให้ผมลองใช้ดูก็ใส่กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็เราก็มาอวด crosshair กันว่าแบบไหนแม่งเจ๋งกว่ากันแล้วก็เท่กว่ากันนะฮะ และสำหรับวันนี้ผมBoonBooGaming ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ